กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์แถลงผลการจับกุม ผลงานของกองกำกับการหนึ่งนะครับ ของท่านพันตำรวจเอก มิตรพลโตเหมือนนะครับ โดยมีท่านพันเอกกิติรัตน์พันเพชรรองผู้บังคับการเก็บรวบรวมไว้จากการสอบปากคำคัดแยกเหยื่อของกลุ่มงานสอบสวนของกองกำกับการหนึ่งนะครับเอเย่นชื่อปานะครับต่อมา จากการตรวจสอบทราบภายหลังว่าชื่อนาง
นางจิตอะไรนะจิต
จิตอะไร
จิตพวันจิตพวันใช่ไหม
จิตพวัน
จิตพวันหรือปลา
สัตบุตรนะครับอายุสามสิบแปดปี เป็นชาวอำเภอ ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับมีพฤติกรรมเป็นเอเย่นจัดหาเด็กให้กับนักท่องเที่ยว นะครับนักเที่ยวไม่ใช่นักเที่ยวนะครับครับ จากการเจ้าที่ชุดจับกุมก็ได้มีการ อำพรางเป็นนักท่องเที่ยวนะครับขอใช้บริการก็โทรติดต่อไปที่ นางสาวปาการ operation เที่ยงคืนไปแล้วนะครับให้มาส่ง หญิงสาว ขายบริการสองคนในราคาคนละ สองพัน บาทนะครับในจำนวนนั้นสองคนก็มีเหยื่อซึ่งเป็นนางสาวฟ้านามสมมุตินะครับอายุสิบหกปีเศษ มาเป็นเหยื่อมาเป็นผู้ขายบริการ ในให้กับทางเจ้าที่อำพรางเรามาส่งที่โรงแรมสี่แปดริวแถวถนน สองยามเศษที่ผ่านมาก็ได้มีการตกลงแล้วก็ได้มีการ จ่ายเงินจ่ายทองกันเรียบร้อย เจ้าที่อำพรางก็ได้ส่งสัญญาณให้ชุดจับกุมเข้าดำเนินการจับกุม นะครับ นางสาวป่านางสาวป่าก็ยอมรับว่าได้มีการรับเงินในการ ขายบริการให้กับเจ้าที่อำพรางจำนวนสองคน สี่พัน บาทจริงนะครับตัวเองนั้นก็จะได้ค่า บริการให้กับ เด็กของตัวเองในราคาคนละห้าร้อยบาทบ้างอะไรก็แล้วแต่ ผู้ต้องหานะครับนางสาวปาก็ว่าเคยเป็นเอเย่นในการจะหา หญิงให้กับนักเที่ยวจริงนะครับแต่ในเคสนี้เขาก็อ้างว่า เขาไม่รู้ว่านางสาวเฟื่องฟ้านามสมมุตินั้นอายุสิบหกปี เขาไม่ทราบนะครับก็ ก็ จากการประกอบคำ ปากคำเหยื่อการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปเพราะว่าเราต้องการข้อมูลเชื่อมโยงโครงข่าย ด้วยนะครับ และนะ เราจะมีการขยายผลทุกคดี ถ้าท่าน มีส่วนรู้เห็นเนี่ยท่านอาจจะต้องตกเป็นผู้ร่วมกระทำ ผิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่การจะคนเข้าต้องให้ให้ความเข้มงวดในเรื่องอายุอานาม ด้วยนะครับเพราะว่าเด็กมีพรบเด็กในการคุ้มครองเด็กอยู่ด้วยนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ เติมไหมครับ ครับนี่ครับนี่คือที่ตอนนี้ก็มีการ นายกรัฐมนตรีนะครับถือว่าเป็นนโยบายเพราะฉะนั้นท่านพลเอกชัชวาล สุขจิตในฐานะผู้อำนวยการ ไม่ว่าภูธรหนึ่งจนถึงเก้าหรือสจต ให้ร่วมให้ค้ามนุษย์นั้นมันมีมีทั้งการค้ามนุษย์การแสวงหาประโยชน์จากค้าค้าประเวณีลักษณะอย่างนี้แล้วก็ ค้ามนุษย์โดยแสวงหาประโยชน์จากแรงงาน